สวัสดีครับครูเดชนะครับ วันนี้เราจะมา ทำคลิปนะครับสอนการสอบเลื่อนสายนะครับสำหรับสายขาวนะครับ หรือว่าเรียกว่า six box นะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีแบบฝึกออนไลน์ให้นะครับ ให้นักเรียนทุกคนที่อยู่สายขาวนะครับฝึกซ้อมท่า 6 ท่านี้นะครับ เพื่อการสอบเลื่อนสายนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ 차렷 경례 준비 아래 막기 하나 야! 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯. 랑 뒤로 돌아. 야! 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 야! 뒤로 돌아. 야! 그만. 차렷 경례.